พากันถือกบ่
ถืออยู่ครับแม่ถืออยู่
เป็นปลาน้อยแล้วเนี่ย
ปลาน้อยเพิ่นลง2 เส้น
ปลาสอง
2 เส้น
โอ้ยเอามาอย่างนี้เดี๋ยวนี้จางหน่อย ถ้าทำหน่อยก็ว่าอยากที่ตาย
อยากเพื่อสิขั้วแล้วขั้วเอ่ย
น้อยน้อยน้อย
ก็บอกไม่คืนแน่
เพิ่นนอนแม่เพิ่นใหญ่
มันยกแต่ง่ามึงคืนพวกเจ้าคือบ่มายกพวกฉันบ่มายกพวกคืน
ปล่อยอยู่จนว่าแจ้งจัดปลาเข้าปานนี้ล่ะ
เอาคือพ่อพากันเมียบ้านเมียแต่แม่
<laughs>
เวลานอนเลยนอนอย่างเงี้ยอยู่
อันมือขึ้นบ่ถึกเด้แม่ ฮักก็สิมาถึก
เอามันบ่ขึ้น
บ่มีแต่คนละขึ้นว่าสิขึ้นไปนอน เทิงเสียง
อันนั้นคืออันนั้น ปลาสวนเขา
ครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง
อันเขาสร้าง
ทางแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสาน นะครับคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ มาเบิ่งติดตามกันยกย่อเขานะครับ วันนี้ ทีมงาน ทางคุณแม่ทาง กุดแค้นครับเขามาแล้วครับพี่น้องครับ ทางล่างนี่คือเป็นเจเล็กครับ เจเล็กกับเซียนฟุกครับพี่น้อง นะครับ ปึ๊บ เบิ่งมาลุ้นกันครับ บรรยากาศช่วงสายๆครับบนช่วงนี้ก็3:30นะครับ 3:30นะฮะ เบิ่งเอาพี่น้องปลา เป็นปลาน้ำแดงครับ ดูแล้วครับผม แต่ละบาทนะครับ
จางว่าแต่บ้านเมี่ยงเขาก็เคย
<laughs>
ผมนับแต่ว่าทอเข็มนี่นะไปนะ
โอ้ยเอาไปยังตัวน้อย
คุณแม่บอกว่าบ่เอาปลาหน่อยครับ
เกียบ้านผมมาหลายแขก เพื่อบ้านดุงคักๆนะ เกียหลายๆตัวแม่
เจ้าพากันอยู่บ้านใด
เพื่อบ้านดุงตัวแม่เอ้ย
บ้านดุงมันนั่น
ครับคำชะโนด
เอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง อึ๊บ
ฮะ ย้อยของยายดังได้ล่ะ
ดังน้อยๆนั่นล่ะขึ้นมากับไม้ไผ่เอาขึ้นมาให้น้ำเนี่ย
ยายไปยกใส่
ไปยกเบิ่งเนี่ยอีนี่หักกระไดไปเบิ่งเนี่ยไปถือน้ำก่อน
ถือดีอยู่ครับพี่น้องถือดีอยู่
ปากบุ้งมาผา
เอา
ขึ้นมือก้อนนี่
โอ้ยเสียกูนี่
เอาครับเอา
สงพายกูอยู่ใส่อยู่รถ
รอเบิ่งครับผลงานเป็นจั่งใดคุณแม่เพิ่นมาแล้วนะครับผม
แล้ว
นะครับ
รถอยู่ใส่
จากมันเลยแต่น้ำ ยายอ้วนเอาเจ้าสิไปโยกใส่
ย่าสิไปปากบุง ให้เพิ่นยกรถ
ปากบุงทางใดล่ะแม่
โอ้ยก็เจ๊ก็บ่เปลี่ยนได้ขาไหม
ทางใดครับปากบุง
นี่ข้าง
โอ้ข้างๆนี่บ่
ให้เพิ่นยกรถผลโอ้อะ
เอาหมดแล้ว
ง้อเพิ่นก็ใหญ่ๆเนาะเบิ่งแน่
พี่น้องแต่ละบาทครับ
เออควร
เฮ็ดพอได้ไปเฮ็ดปลาแดก
เออเอารถ
เอา อึ๊บ
โอ้ยมันถึงหมดน้อยๆแน่ๆก็ถึงหมดเนาะ
เนี่ย
โอ้
เราไปใส่ถัง
ไม่ก็ยื่นขึ้นมาให้ความเด้อ แต่มันถือเป็นย้อนน้อยๆก็ถือตัว
ยกของข่อยมันยกบ่ได้ดอกขามันดังแล้ว
ปวดบ่กี้อ่ะมีนั่นกันละ
ถือบ่ ถือไรเอา
โอ้ยนี่แม่ไม่ไพ่รักแม่ เอ้ยเจ้าเอายหันตี
ครับ
เอ้ยขอขึ้นซะ
<laughs> ขอหลักขึ้นสติ
เพราะว่าข่อยแบกไปแบกมา มือว่านข่อยเลย
เอาโดดดิครับโดดดิลงโดดดิลงครับ
ข่อยขอขึ้นซะ
นี่สะดุ้งหน่อยครับ6 ศอก 1 เซน
เพิ่นก็
เจเล็กครับ พูดนะแต่ละบาท
นั่นล่ะมันถือจังซี่ล่ะคันย้อนมันถือหลาย ย้อนที
สะอ่อนปลาครับพี่น้อง
ยายจะเห็นเฮียบ่เห็นเฮียแหล่บ่
เอามันคือบ่มีคนจักคนอยู่มันไปไสหมด
เอาเพิ่นขี่ไปแล้วดีล่ะ
เขาไปทางไหนหมด
พูดละครับขึ้นไปทั้งเทิงพูดละครับ สองสามลำ
ไหลอยู่ได้ละมองหันมองเก้าเจ้าแม่ มองเนี้ยมองป้าถือหลายๆแม่โอ้ยบ่อนยายตอบไป
อ๋อโดดแล้วโดดแล้ว
ยกหัน
โดดแล้ว โดดแล้วพี่น้องโดด
โอ้ย
โดดโดดของกระสั่งปลากับพ้องกันบาดเอา
ไปไว้เนี่ย
<laughs> ปลาไหลเข่าเบิดเอาเท่ขึ้นนั่น โอ้พี่น้อง กระสั่งปลาครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ ปลาเด้นั่นปลาเด้นั่น สะอ่อน
แต่ว่าของเนี่ยเบิ่งเนี่ยโอ้ย
แต่ว่าคุณแม่เพิ่นว่าปลาน้อยๆเพิ่นบ่เอาทางนี้นะครับ <laughs> ทางไกลนี่บ่เคยพอครับสะอ่อน
แต่ยายอ้วนจะไปตึกลูกน้ำเล่าเด้อ
เอาของปลาที่ว่าเอามาเบิ่ง
เออเราบ่ได้ไปทักน้ำเล่าดอก
ทางบ้านบ่มีอีดี พูดอุดรบ่แม่แม่
อันเคยมาจากเสียบ่
เพิ่นน้องก็เคยมานี่ล่ะ
เขาก็มาปีนี้
ครับ
โอ้แต่กี้ก็ไปเก็บเห็ดฮอดตะกน
พูนเอา คือกันนั่นล่ะเออทางพุ่นบ่อึดเห็ดทางพี่บ่อึดปลา ฮึบเอามาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง โดด
โอ้ยฉันมีเฮียฉันบ่คิดยากหรอกฉัน
เอาพุ่นนะพี่น้องเบิ่งเอาไปแช่น้ำแข็ง
ฉันไปใส่ฉันก็บ่จะบ่คิดยากนำฉันทั่ว
พุ่นนะครับ ใจรุ่นนะครับเอายกไปเบิ่งพี่น้องพุ่นยาวอาดลาด พุ่นนะ เอา ยาวขนาด ปลาได้อพี่น้องเด้อนั่น เอาพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นนะ พุ่นนะยาวไปปลาตัวเอา มันคืออีหยังล่ะพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นนะ
เอานั่นเอาไม้ทั้งหลังเจ้าซักไว้บัดนี้
เออ มันบ่ได้หายใจเนาะมันอันนี้ มันก็อันนี้เดียว
คือบ่ไปใส่ถังน้ำแข็งนี่
เออเอาขึ้นไปใส่ถังรถนี่เบิ่งแล้ว
มันก็ ทั่วที่ได้ไปฮอดบ้านโอ้ย
<laughs> ใส่ถังน้ำแข็งก่อน มันสิเน่า
งอกันติ ไปก็ได้หรอก
อึบ เอาอีกจัก10 นาทีสั่นไป
บ่เหลียวบ่ได้เอามาเลยอีอ่ำบ่มาอยู่บ่แม่นหรือ
<laughs> ปวดนะพี่น้องแต่ละบาท
มีดน่ะ
เครื่องโล
โอ้ยบ่เรียกอีเตียดมันมาขายย่อหาข้อได้อัน
โอ้ลุ้นกันพี่น้องถือว่า อึบ สวดคือเก่าสวดคือเก่า
ยายต่ำแล้วมีอะไร
อึบอึบ อึบอึบ
ปลาถึกมาคำว่าอยากเที่ยวนะกรุงเอ้ย
เปล่าเอา
เขาก็เคยเห็นเคยมีนี่ละบ้านเพิ่นมีป่าบ้านนั่งบ่มีเนาะ
<laughs>
บ้านเฮาหันมีตะเกีย
เอามาแลกกันพอดีตัว
บ่มีนี่ล่ะโอ้มีอยู่จ้ะล่ะแม่ ครับแต่ว่ามื้อผมยังบ่ไปเก็บจักเทียมผมเดีย
แม่นหยังยายตอม
ลุ้นกันครับลุ้นกันต่อครับ สะดุ้งน้อยครับ6 ศอก 1 เซนครับพี่น้อง พุ่นนะแต่ละบาท <laughs> อึบ บาทละครึ่งโลแล้วพี่น้องเอา พอถึงก็เหลือหน่อยครับครึ่งโลนะครับ ถือลายนะครับ ปลาที่เห็นกันส่วนมากจะเป็นปลาขาวคุยล่าม นะครับ ปลาอีไทยปลากระแยงนะครับเมื่อกี้ก็มีปลาปีกไก่ ปลาสูตรกับห่างๆปลาสอยกับมีอยู่นะครับผม แต่ว่าปลาสอยส่วนมากก็จะเป็นปลาตัวใหญ่ ก็จะ เอา เรื่องกันต่อพี่น้องเอาคนนะครับผม เตรียมอัดยัดคือเก่า เตรียมอัดยัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย พูดนะ เอาทางนี้ยกแล้วครับพี่น้องโอ้ย เตะขากล้องครับพี่น้องโทษที่ <laughs> สวด เขาเต็มเต็มเขาเต็มเต็ม เขาคักเขาแน่
อุ้ย แม่เจิงได้จังเฮ็ดเป็น
<laughs> โอ้เพิ่นก็อยู่กับน้ำคักๆเนาะ
ว้ายไปนี่2 ทุ่มมึงจะได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นแล้ว
<laughs>
ถ้าไปน้ำน้องป่าไปขี้แพ้เขาซื่อๆก็ได้
ถือดีบ่แม่บางหันน่ะสะดุ้งนั่นถือดีบ่
ขอเขาป้องอีกก่อนเดี๋ยวจะเข้าบ่
พุ่นน่ะเพิ่นเซียนคือหยังนี่แหม เอายกออกให้เพิ่น ยกสะดุ้งออกพี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเอา คุณแม่กำลัง
ขอเวลาจัก
เอาเรือ
ง่ายของ
มา ใหญ่ขวางครับพี่น้อง <laughs> เอาเรือมาใหญ่เอา
ขอเวลาหน่อย โอ้ยเราก็พากันไปใช้น้ำแข็งมาเป็นแค่เนาะ
เพิ่นฟ้าวน้ำปลาแม่เอ้ยเพิ่นบ่เคยพอ
ใจ
<laughs>
มาแต่ทางไก่ยกอรวดช่วงนี้มันยกเอาย่ามใดก็ได้ดอก
พุ่นน่ะเห็นบ่
แต่แพ้ใหญ่ก็มีอยู่
ตึกป่าก็สิไปนั่งท่าเปียตาแป้งอยู่หั่นหรือ
เจ้าภาพครับพี่น้อง คุณแม่ทางบ้านกุดแคนนะครับใจดีครับ
แพ้ใหญ่ก็มียกเอาย่าม
ธรรมดามันก็ยกหม่องนี้ประจำมาแล้วทีมงานทางพุ่นล่ะครับพี่น้องมา หนองหานบ้านดุงมามื้อนี้ก็
ยายเจจะสิไปน้ำสันเตี๋ย
ให้ยกแท่นก่อนว่าซั่นเอาปลาไปก่อนนะครับเพิ่นสิย้ายหม่องให้เองนะครับพี่น้องเอา
ฮะ ฉันจะไปฟังพ้น
จวดบ่ โอ้คำ
แต่ว่ามีหมองงอกหรือบ่มีนี่บ่รับรู้เด้
จวดบ่พี่น้องเอา พุ่นน่ะแต่ละบาท สะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ย เอาหลีกทางเพิ่นบาดเท่านี้
เดี๋ยวอุ้ยมันพา
เพิ่น โอ้สายไฟสายเสียกทั้งเทิง อย่าบอกให้เพิ่นก่อน
โอ้ยถือว่ามีแต่ลาง
ทีมงาน โอ้เพิ่นเราเซียนกับอันพายเรือแหม
มาเราจะพายเรียกถึงต้น
พายเรือยกรถไปยังล่ะแม่ จอดไว้ข้างๆยกรถ
โยนไม่ได้ ไอ้เรื่องต่างที่ทำมัน ก็ได้เวลาเปลี่ยนสรุป
พี่น้องนี่ครับบรรยากาศการหาอยู่หากิน พุ่นน่ะ กำลังไปพี่น้องเดี๋ยวติดตามเบิ้งนะพุ่นไปยกทางไหนคุณแม่เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอีกสะดุ้งหนึ่งนี่คลิปสั้นๆนะครับพี่น้องการหาอยู่หากินมื้อนี้ก็เซียนฟลุกนะครับเจเล็กคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทีมงานทางพุ่นละครับน้องหามบันดุงมานะครับมายกย่อนะครับลำน้ำเส้นนะครับ บ้านกุดแคน อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับมื้อนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวมารอชมคลิปถัดไปนะครับตอนต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ